สวัสดีครับ พี่น้องชาว Facebook และ YouTube นะฮะ วันนี้นะครับร้านเขียวเจริญยนต์ก็มีสินค้านะครับมาลงใหม่ หนึ่งคันรถหกล้อนะครับ ก็จะเป็นยันมาเยอะนะพี่น้อง ยันมาสวยๆเลย ยันมาก็น่าจะมีหลายตัวนะฮะยันมานะครับ สวยๆเลย ท่อยังขาวเลยฮะ ท่านใดสนอกสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะฮะแล้วก็จะเป็นโครงอ่า เอฟ ซี ดี นะฮะตัวนี้ นะครับยันมา พร้อมยันมาแล้วก็ อาร์ ที ร้อยเป็นโครงสยามพัฒน์นะครับ แล้วก็ อ่า สยาม เอฟ ซี ดี โครง เอฟ ซี ดี ก็ มีสองตัวนะฮะวันนี้พี่น้องนะครับพี่น้องท่านใดสนุกสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้หรือโทรมาสอบถามนะฮะ สวยๆเลย นะครับ สวยเยอะวันนี้ นะครับ หรือจะเป็นรถนั่งขับนะฮะพี่น้อง หรือจะเป็นยางเก่านะฮะ หรือจะเป็นยางเนี่ยเนี่ย รถ เค อาร์ ที นะฮะราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน นะพี่น้อง นะสนอกสนใจก็ปักหมุดมาได้ครับร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกร ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์นะฮะ นี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง สาม เก้า ห้า เจ็ด สาม สี่ สี่ นะฮะร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์เราก็จะปิดหรือจะเป็นอ่าเพาซาลี่นะฮะ ชุดละพันห้านะครับเพาซาลี่ เนี่ยวางอยู่เยอะๆเลย นะครับ โครงก็สี่พันห้าพันพี่น้องมาเลือกชมดูได้นะครับ นะฮะลงมาเลือกชมดูได้ หรือจะเป็นสยามที่เราบิวใหม่นะฮะโครงละหมื่นเจ็ด นะครับบิวใหม่แบบนี้ นะฮะเช็คภายในใหม่เรียบร้อยครับรับประกันสินค้าให้หนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็โครงธรรมดานะฮะอย่างลุงเพชรเนี่ยตัวละหมื่นสองนะฮะ นะครับตัวละหมื่นสองหรือจะเป็นพวกบิ๊กจิ๋วนะฮะอย่างนี้ ตัวละหมื่นสอง แปดพันกว่าบาทโครงก็มีหลายราคานะฮะพี่น้องเข้ามาเลือกชมดูได้ นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นอ่า เครื่องเก้าห้าตัวละหมื่นกว่าๆนะครับ หรือจะเป็นแปดศูนย์หรือจะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่นะฮะนี่สองหมื่นกว่าบาทนะฮะ โทรมาสอบถามมาได้ หรือจะเป็น ที เอฟ หนึ่งร้อยหกสิบ แอล นะฮะสวยๆเลย นะตัวนี้ สี่หมื่นแปดพัน นะพี่น้องติดนิ่มเลย นะครับ เนี่ยสวยๆเลย หรือจะเป็น อาร์ ที เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะนี่ ตัวนี้ สามหมื่นแปดพัน ครับพี่น้อง นะครับ สนอกสนใจก็ โทรมาสอบถามต่อรองพูดคุยกันได้ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่นะฮะ สองหมื่นห้าพัน นะครับหรือจะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะฮะ ก็ สนอกสนใจรายการไหนก็โทรเข้ามาสอบถามนะฮะ นี่นะครับเครื่องเยอะมาก นะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเก่าโครงใหม่ นะฮะ เครื่องเก่าโครงใหม่อะไรเรามีครบหมดทุกอย่างนะฮะหรือจะเป็นเครื่องใหม่นะครับ นี่ พร้อมอะไรนะฮะพี่น้องโทรมาเลือกชมกันได้ ร้านเขียวเจริญยนต์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะพี่น้องสวัสดีครับ